นะฮะก็ก็จะบอกก่อนเลยว่ามิกเริ่มต้นมาทำ doTERRA ได้ยังไงนะได้รู้จักได้ยังไง ก็ขอบอกว่ามิกเนี่ยทำงานปัจจุบันนะฮะเป็นสจ๊วตอยู่การบินไทยนะคะแล้วก็ทีเนี้ยด้วยความที่โควิดนะฮะก็ทำให้เราแบบว่าง แล้วเราก็ on ground อยู่นานมากจนมีวันหนึ่งเนี่ยเพื่อนมิกนะฮะคนหนึ่งชื่อขอแนะนำชื่อนะคะชื่อตุ๊กตานะฮะแล้วเขาก็เหมือนเขาโทรมาหามิกแล้วเขาบอกว่ามีทำอะไรอยู่ว่างหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาอยากจะแนะนำ product ตัวหนึ่งให้รู้จักเป็น essential oil ซึ่งเพื่อนของมิกเนี่ยก็คือเรียนจุฬามาด้วยกันนะฮะเรียนวิทยาศาสตร์มาด้วยกันแต่คนละภาควิชา ทีนี้เขาก็บอกว่าเนี่ย product ตัวนี้มันเป็น oil ที่มันกินได้ด้วยนะ มันสามารถบำบัดได้ ซึ่งมิกฟังตอนแรกก็ว้าว แล้วแบบเฮ้ยมันคืออะไรคือทำไมถึง oil ตัวนี้มันทำได้มากขนาดนี้เพราะว่ามิกก็รู้จักเองแค่ว่า oil เนี่ยมันก็เป็นแค่แบบว่าน้ำมันที่หยดในเครื่อง diffuser พ่นๆหรือไม่ก็นวดอโรมาให้ผ่อนคลายอะไรเงี้ยเท่านั้นใช่ไหมฮะมิกก็เลยแบบอ่ะลองให้เขาส่งข้อมูลหรืออะไรมาให้มิกได้เข้าไปศึกษาดูอะไรเงี้ยเขาก็ส่งเป็นเว็บไซต์มาให้แล้วมิกก็เข้าไป ดูข้อมูลต่างๆไอ้ product เขามันดีจังเลยคือเขา product package เขาดีมากแล้วเขามีข้อมูลที่แบบละเอียดมากๆทั้งข้อมูลเชิงวิทยาศาสตร์เขามีหมดเลยทั้งเคมีของตัว essential oil แต่ละตัวอะไรเงี้ยฮะทั้งองค์ประกอบต่างๆทำให้แบบเออมิกเลยโทรหาเพื่อนอีกคนนึงที่เขาเป็น upline ของตุ๊กตาอีกทีนึงชื่อว่าพลอยนะฮะเป็นลูกของแม่จ๋านะฮะแล้วเขาก็อ่ะนัดกันอะไรเงี้ยมิกก็พอไปถึงร้านคาเฟ่นัดกันที่คาเฟ่ แล้วเขาก็แบบอ่ะถึงปุ๊บถึงร้านปุ๊บเขาก็หยด เลมอนใส่น้ำให้เลยพอหยดปุ๊บนี่ก็อะไรหยดขันตรงนี้เลยเหรอคือกินได้อย่างนี้เลยเหรออะไรเงี้ยเลยก็เอาเขาบอกว่าได้ก็เลยกินเข้าไปพอพอจังหวะที่สดสดน้ำมากลิ่นเลมอนมันตีเข้ามาที่จมูกแล้วแบบเฮ้ยมันมัน fresh มากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ได้หยด Peppermint ให้ให้หยดหนึ่งที่มือแล้วก็ให้สูดดมเพราะว่ามันโล่งแบบโล่งถึงสมองเลยอะฮะ แล้วทำให้แบบว่าหลังจากนั้นที่มิกได้ได้ลองใช้อะจมูกคือโล่งแล้วปกติมิกต้องบอกก่อนว่ามิกเป็นคนเป็นภูมิแพ้ ก็คือจะแบบจะหายใจแบบว่า อึดแน่นตลอดฟุดฟัดทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอหลังจากได้ลองใช้ Peppermint เนี่ยทำให้มิกเนี่ย จากเดิมที่เคยใช้ยาซีเทคยาแก้แพ้อะไรอย่างเงี้ยฮะหลังจากนี้คือมิกไม่แตะยาอีกเลย ก็คือแบบเฮ้ยมันมันดีมากขนาดนี้เลยคือมันแทบจะไม่ต้องมีการอาการฟุดฟัดอีกเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วหลังจากนั้นมิกก็ได้ตัดสินใจสมัครเลย สมัครปุ๊บมิกก็ได้ลองใช้สามตัวแรกก่อนปุ๊บก็เลยขอซื้อต่อเพิ่มมาก่อนสามตัวคือ Peppermint ลาเวนเดอร์แล้วก็เลมอน สามตัวนี้คือมันใช้งานได้คือแค่สามตัวนี้นะฮะคือใช้งานได้แบบว่าหัวจดเท้าเลยอะฮะอย่างเช่นถ้าเรา เราเอาเลมเอา Peppermint นะคะมาใส่ในแชมพูอย่างเงี้ยก็สระผมแล้วแบบมัน fresh หัวมันแบบมันเย็นสดชื่นมากอย่างเลมอนก็มีก็หยดทุกเช้ากินใส่น้ำอุ่นแล้วแบบสดชื่นคือมันทำให้เรารู้สึกขับถ่ายเป็นเวลามากขึ้นแล้วก็ มันช่วยดีท็อกได้ดีจริงๆคือมันสามารถเห็นผลกับตัวเองจริงๆแล้วก็อย่างลาเวนเดอร์อย่างเงี้ยมีเป็นแผลแผลที่หน้าแผลร้อนในในปากก็เอาเลมอนเนี่ยมาทา เพราะว่าวันรุ่งขึ้นเนี่ยแผลที่มิกเป็นน่ะคือจากเดิมที่มันจะเป็นแบบเหมือนกับเป็นแผล แผลนะคือหลังวันรุ่งขึ้นเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันนูนขึ้นมาแล้วก็หายเจ็บเลย คือแบบ